สวัสดีเพื่อนๆชาว Minecraft Bedrock ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม akefreedom ครับวันนี้ก็เห็นว่าลงคลิปไปมีคนถามนะครับพี่มี add-on ตัวไหนบ้างนะครับผมผมก็จะบอกแล้วกันนะว่าวันนี้ผมมี add-on ตัวไหนบ้างนะ add-on ตัวหลักๆที่ผมลงนะครับผมนี่ครับ Resource Pack นะนี่ฮะ จริงๆอะผมมีเยอะแหละแต่ว่าเนี่ยอันนี้ผมอยากลงมากนะแต่ว่าพอดีว่าพวกแอดมินเนี่ยผมอะเครื่องไม่ไหวไงแอนิเมชันอะเคยลงอยู่แล้วต้องถอดออกไปนะครับผม ซึ่งตอนนั้นซื้อมาแม่งล่อไปสามร้อย <laughs> นี่ครับซึ่งสามร้อยเสร็จปุ๊บแม่งลดราคาครับผมอ่ะอันนี้นอกเรื่องอันนี้ในเรื่องนะ Active นะครับผมนี่ตัวนี้หุ่นยนต์นะฮะ Survival Mesh Machine Add-on นะครับผมแล้วก็ Furniture Add-on นะครับเดี๋ยวให้ดูแล้วกันตัวยังไงวิวให้ดูวิวนี่ตัวนี้นะฮะ Add-on หนึ่งตัวนี้ครับผมให้ดูเผื่อคนซื้อบ้างอันนี้ตัวที่สองนะครับนี่ที่ซื้อมานะฮะอันนี้ตัวที่สามครับ Buster ครับนี่ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เลยเผื่อครับใครอยากสนใจไงอันนี้ตัวที่สี่ครับผมตัวแบบตัวฟรีอันนี้แบบไว้จัดของไง อันนี้ตัวที่ห้าตัวตัวนี้ตัวตัวสำคัญเลยเนี่ย <laughs> นี่ปลูกปลูกพวกปลูกเพชรอ่ะอ่านี่ตัวที่หกครับผมตัวนี้ก็ตัวฟรีนะ อันนี้แบบว่าเวลาตายแล้วจะกลายเป็นหลุมศพไงจะได้ไม่ต้องแบบเออไปเก็บของกระจายกระจายครับผมอันนี้ตัวที่เจ็ดครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเอ่อ advanced movement นะก็คือเนี่ยมันเป็นตัวนี้ครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เท่าไหร่ครับพอดีว่ามีเอ่อเขาบ่นพอดีว่า เอฟ ซี ผมบ่นมาบอกว่าพี่มันเวลาไต่กำแพงนะมันมีปัญหาไงผมก็เลยปิดไปแต่ว่า ปิดแค่เฉพาะเออท่าที่แบบมีปัญหาไงแต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้จรวดครับมันมีจรวดเข้ามาให้ด้วยไงเนี่ยจรวดตัวเนี้ย ก็เลยลบออกไปได้ครับผมหมดแล้วแค่นี้แหละครับผมที่มีอยู่นะฮะใครอยากสนใจก็ไปดูได้นะ มีทั้งหมดกี่ตัววะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวหลักๆนะครับผมไอ้พวกนี้มากับตัวอยู่แล้วอ่ะมาเดี๋ยวพาดูในเกมว่ายังไงบ้างนะโอเคครับ ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ add-on ที่เป็นเอ่อ Buster นะครับผมชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ย Buster มันจะมีพวกอ่าพวกนี้ฮะเนี่ย add-on Buster มันจะมีพวกนี้ครับผมเนี่ยพวกปืนทั้งหลายเนี่ย ซึ่งอันตรายมากนะถ้าใช้จริงๆอ่ะซึ่งเวลาเราได้มานะครับผม add-on ตัวเนี้ยมันมีเปิดเปิดโหมดนะเนี่ย เราได้ตัวนี้มาจะเปิดเป็นโหมดซอมบี้พิเศษกับโหมดแบบว่าปืนแบบอัตราการทำลายเต็มที่อ่ะถ้าเราเปิดอัตราการทำลายเต็มที่นะ ยิงบ้านพังอ่ะ <laughs> แล้วก็นี่ครับผมบอกเลยนะว่าดีมากนะเนี่ยเอฟเฟกต์มันอ่ะดูเด็กกระโดดวิ่งไวได้ด้วยนะถ้าแต่ปืนนะปืนแต่ละปืนมันเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ดูนะคุณภาพคุณค่าของปืนมันนะเอาแค่อันนี้ก่อน เอาแค่อันนี้นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะดูนะผมดูยิงนะ นี่คุณดูดิ <laughs> การทำลายล้างมันกว้างมากเห็นไหมซึ่งอันตรายมากนะผมถ้ายิงถ้าเราแบบเปิดโหมดทำลายล้างอยู่อะแต่ถ้าเราไม่เปิดโหมดทำลายล้างอะมันก็เหมือนยิงธนูอะครับผมอ่าอันนี้คือ Add-on Buster นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวให้ดู add-on หุ่นยนต์นะครับผมนี่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ผมมีนะอันนั้นข้างบนไม่ใช่นะข้างบนนั้นมากับ Buster นะผมไอ้ตัวนี้เป็นหุ่นแบบ ไอ้ตัวนี้เป็นหุ่นแบบเอ่อโจมตีไงที่ผม add มาคืออันแรกเป็นหุ่น mecha ก็คือไอ้หุ่นเนี่ยหุ่นทำสวนเนี่ย เนี่ยหุ่นพวกเนี้ยหุ่นวิ่งหุ่นตัดตัดต้นไม้ก็หุ่นรถรถต้นไม้ผมสร้างไว้จริงๆมีหุ่นเจาะด้วยอยู่ไกลครับผมอันนั้นไว้ตรงเอาไว้แบบขุดดินดุดดินไงเนี่ยอันนี้คือ add-on หุ่นยนต์นะครับ อันบนมากับ Buster นะไม่เกี่ยวกันนะคนละอันกันนะ แล้วก็นี่ครับปืนใหญ่ครับอันนี้มากับเฟอร์นิเจอร์นะโคตรดีอ่ะ คือ monster มันทำลายปืนใหญ่ไม่ได้เว้ยเออโคตรดีเลยอ่ะ นี่ครับ add-on ปืนใหญ่ครับปืนใหญ่คือเฟอร์นิเจอร์นะเนี่ยเอามาแทนเครื่องเอามาแทนหอก trident ครับ <laughs> พวกเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแบบเนี้ยผมเคยรีวิวแล้วผมเคยรีวิวให้ดูนะเนี่ยเห็นนะแต่งพวกต้นไม้สวยพวกห่วงยางนี่คือเฟอร์นิเจอร์หมดเลยนะเนี่ยพวกเนี้ยที่คุณอยู่เนี่ยบางอันก็ทำเองนี่คือผลงานของคุณขี้หล่อนะเขาทำมาหมดเลยนะกรกฎเป็นช่างประจำเซิร์ฟเวอร์ผมเองขี้หล่อเป็นช่างประจำเซิร์ฟนะคนคนนี้ครับให้เครดิตเขาหน่อยช่างประจำเออเซิร์ฟเวอร์ผมนะคนนี้จะเป็นแบบเอ่อหูใบใบผลงานในใบพวกทำเครื่อง อี พี อะไรพวกเนี้ยคนเนี้ยจะเป็นคนทำคนนี้จะเป็นคนก่อสร้างครับส่วนผมเหรอนี่เติม add-on <laughs> กับหาความสบายให้ตัวเอง <laughs> นี่ครับอันนี้จะเป็น add-on Moorcop นะครับผมเอ่อนี่ครับหกตู้เนี่ย พวกตู้เนี่ยมากับ Moorcop นะ Moorcop นะ ไอ้ที่ผมให้ดูเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย ไอ้พวกเอ่อเนี่ยพวกสปริงเกอร์พวกเก็บของนี่ก็เป็นของ Moorcop หมดเลยนะไอตัวที่เป็นเอ่ออะไรนะไอทำสวนอะทำสวนจากตู้เนี่ยมาด้วยกันนะครับมาด้วยกันเนี่ยผมทำสวนไว้ชั้นสองเป็นสวนฟาร์มนะฮะนี่ทำไว้ นี่ครับของที่เราได้ netherite มาแล้วกว่าจะได้เป็นบล็อก netherite ทำผลนี่ผมบอกเลยนะเลือดตากระเด็นเลยนะเว้ยกว่าจะหามาได้แบบเป็นบล็อกอะเหนื่อยเอาเรื่องอะต่อไปจะเป็น add-on เออนี่ครับยิงจรวดเห็นไหมเนี่ย มีฐานยิงจรวดอยู่เห็นปะซึ่งมันมากับ movement ครับผมไอ้ท่าไอ้ท่า free running อะแต่เราไม่ได้เปิด free running ไง แต่ผมเปิดอยู่อยู่สองอย่างก็คือจรวดกับวิ่งบนน้ำนะฮะเดี๋ยวให้ดูไอ้เราวิ่งบนน้ำได้ครับนี่นะไง เป็นนินจานารูโตะเลยฮะตอนนี้ <laughs> นี่ครับ add-on Advanced Movement ครับหรือว่า Free Running นะครับผมอันนี้ที่เหลือก็จะเป็น add-on ฟรีนะผมเนี่ยอันนี้ไว้จัดของไงก็รู้ๆกันอยู่เนาะเออจัดของ คือหลักๆก็มีเนี่ยที่เห็นอยู่ครับผมที่ผมมีหุ่นยนต์เนี่ย Advanced Movement Buster เนี่ยครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เลยครับหลักๆที่ผมตั้งไว้นะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันใครอยากจะเติมก็ไปซื้อดูกันได้นะครับผมช่วงลดราคาบอกเลยว่าถูกมากสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยเลย